จงเป็นผู้รักษาให้แก่ใจของตัวเอง เพราะว่า ธรรมยุติก็ยุติที่ใจเธอแล้วเป็นผู้ทรงธรรมเธอก็เป็นผู้ทรงธรรมเองแล้วแต่เธอกลับไปแสวงหาธรรมภายนอกว่านิพพานอยู่ข้างนอกแล้วก็ตัวเราอยากได้นิพพานตัวเราอยากได้นิพพานอันนั้นมันไม่ใช่ธรรม ธรรมใดที่ปรุงแต่งได้ไม่ใช่ธรรมแท้ แม้แต่ว่าทำให้เป็นกลางพยายามปรุงแต่งล็อกตัวให้แข็งไว้เพื่อให้ตัวเองเป็นกลางมันเป็นธรรมแท้เปล่าเลยอันนี้เป็นธรรมที่ปรุงแต่ง ความเป็นกลางมันเป็นที่ใจ ที่สิ้นอคติสี่สิ้นทุจริตสาม นั่นแหละทุกปัจจุบันขณะ อันนี้คือความเป็นกลาง เป็นกลางทำไม่ได้ ถ้าไปทำปุ๊บเสี้ยวนาทีที่ไปทำมันเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปกระทำจะให้มันเป็นทุจริตเลยทันที แล้วความเป็นกลางคือสิ้นทุจริตสามสิ้นอคติสี่ทุกปัจจุบันขณะ แล้วก็มันเป็นธรรมของมันเอง แต่ไม่ใช่ว่าเราไปแสวงหาธรรมและทำตัวเราให้เป็นธรรมทำใจของเราให้เป็นธรรมมันทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเราเสี้ยววินาทีเราไปกระทำเอาตัวเราก็ไม่มีส่วนได้เสียทุจริตเลย ถึงบอกว่าไม่ยากหรอก ผู้สาจริงๆอ่ะความจริงอ่ะเป็นธรรมได้ไม่ยากเพราะว่ามันมันอยู่กับธรรมอยู่แล้วเป็นผู้ทรงธรรมอยู่แล้วถ้าเป็นผู้สุจริต แท้ๆไม่มีอคติสี่มันก็เป็นผู้ทรงธรรมอยู่แล้ว เราก็จะเข้าใจว่าอะไรเป็นธรรมอะไรไม่เป็นธรรม แล้วก็เป็นธรรมที่ใจโดยไม่ต้องทำให้มันเป็น ถ้าเป็นถ้ามัน ทำตัวเองให้เป็นธรรมเป็นผู้ทรงธรรม มันก็ไม่จริง เป็นธรรมไม่จริงใช่ไหม แกล้งทำเป็นทุจริตแกล้งไม่มีอคติสี่แต่นี่ใจใจอ่ะ มีเถยจิตเป็นโจรแอบ ทุจริตแอบมีอคติแล้วจะไปทำได้ยังไง ใจของตัวเองอ่ะรู้ตัวเองดีว่าทุจริตหรือสุจริต มีอคติไม่มีอคติ ใจอ่ะมันรู้กว่าตัวเองของตัวเองดีเนี่ย แล้วพี่พุทธเจ้าว่าทั้งหลายอยู่กับรู้เนี่ยอยู่อะไรก็รู้แก่ใจของตัวเองดีว่าสุจริตหรือทุจริตเรา แต่พระองค์หาความทุจริตไม่มีเลยแล้วไม่ต้องรักษาความสุจริตไว้ คนที่พยายามรักษาความสุจริตไว้ประคองแข็งคือมันสุจริตที่ใจไหมเออมันสุจริตใจมันสุจริตที่ใจไม่ต้องรักษา มันเป็นที่ใจ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านเป็นที่ใจ ท่านเข้าพบใจ สุจริตที่ใจ เป็นใจที่สุจริตโดยไม่ต้องรักษาและรู้ออกมาจากใจ และ ทำไม่ได้ทำให้มันเป็นไม่ได้ เป็นสุจริตด้วยใจ เป็นสุจริตด้วยใจ ต่อไปมีความเป็นอยู่ทุกปัจจุบันขณะเราก็เป็นผู้ทรงธรรมอยู่แล้วเป็นผู้รักษาที่ทรงธรรมตัดสินธรรมตัดสินด้วยความเป็นธรรม ก็เพียงแต่รู้ว่าอะไรเป็นธรรมอะไรไม่เป็นธรรมแค่นั้นเอง มันก็รู้ออกมาจากใจของตัวเองแล้ว ไม่ต้องไปแสวงหาอื่นใดอีก ธรรมไม่ได้มาอยู่ที่วัดไม่ได้มาอยู่ที่พระหลวงพ่อหลวงตาหลวงปู่นั่นนี้ ไม่ได้อยู่ที่พุทธเจ้า จะอยู่ที่ใจ ใจที่เป็นธรรมไม่ได้ไปอยู่ที่พระเจ้าไม่อยู่ที่อรหันต์ทั้งหลาย แต่พุทธเจ้ามาชี้ว่าธรรมอยู่ที่ไหนนั่น ธรรมอยู่ที่ใจ ใจที่สิ้นสุจริตสามสิ้นอคติสี่ ธรรมอยู่ที่ใจ ไม่ใช่ว่าธรรมไปอยู่ที่ตัวพุทธเจ้า ธรรมไปอยู่ที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ที่พระอรหันต์ แต่ทุกท่านมาชี้ลงว่าธรรมอยู่ที่ใจ ใจ ที่สิ้นอคติสาม สิ้นอคติสี่สิ้นสุจริตสามสิ้นทุจริตสาม ทุกปัจจุบันขณะโดยไม่ต้องรักษาไว้ถ้ายังรักษาไว้ยังไม่ได้เป็นใจแท้ เพราะใจที่ ใจแท้ๆเป็นธรรมโดยไม่ต้องรักษา ใช่ไหมอืม
คือในการทำงานมันก็ ไม่ต้อง ไม่ต้องพยายามให้เป็นธรรมมันก็คือเป็นธรรม
ใช่ใช่
อะไรเป็นธรรมก็คือเป็นธรรม
อืม
มันก็ควรกลายเป็นตธรรมมันก็ควรจะเป็นธรรม
เออ แล้วทำไมมันไม่
ก็มันยังเพิ่งวันนี้ถูกหลวงตาตัดสินประหารชีวิตให้ตายไปทางโลกเริ่มต้นเดินทางธรรม
เออสาธุเอาเข้าใจแล้วตอนเนี้ยเธอก็รู้แล้วว่าว่าพอจะตัดสินแต่ละทีเอ้ย ต้องมาทำใจเราให้เป็นธรรมก่อน <laughs> แล้วจะตัดสินต้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาเคลียร์ใจเราให้เป็นธรรมก่อน <laughs> มันเป็นธรรมเป็นธรรมที่ใจไม่ต้องมาเคลียร์ใจให้เป็นธรรม ทุกวันเนี่ยพวกนักปฏิบัติเนี่ย โอ้ย เขาว่าเป็นธรรมแต่ไม่เป็นธรรมหรอก มันอยู่ต่อหน้าเรามันนั่งทำทั้งวัน <laughs> มันไม่ได้เป็นทอรอรอธรรมะมันไม่เป็นธรรมะมันเป็นการกระทำ แต่เขาเข้าใจว่าเขาอะเป็นธรรมเป็น แล้วก็ตะเลิดไปจนถึงเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนน่ะสอบทานจนถึงนิพพานแล้วด้วย มันนิพพานใครก็ไม่รู้นิพพานใครนิพพานมานิพพานไปไหนก็ทำอยู่ต่อหน้าเราอย่ากระทำ อย่ากระทำอยู่ตลอดเวลาเอาตัวเข้าไปกระทำแสวงหาผลประโยชน์ตลอดเวลาแล้วก็บอกว่าเนี่ย ทะลุไปจนถึงใจที่ว่างเปล่านิพพานแล้ว มันเป็นความว่าง ใจว่างอะไรนะ ใจที่เป็นธรรมมันว่างแบบนั้นไหมไปว่ากระทำเคลียร์ให้มันว่างเปล่าไหมโอ้ยมันคนละเรื่องเลยถึงจะเห็นว่าไอ้คนที่เขาบอกว่าใจเป็นธรรมนิพพานแล้วที่มาสอบทานเมื่อคืนหลายคนเนี่ย อันนั้นมันเป็นการกระทำสร้างมโนภาพขึ้นมาให้มันเกิดความรู้สึกว่างๆอันนั้นไม่ได้เป็นธรรมที่ใจเราเป็นเป็นธรรมตัดสินด้วยความเป็นธรรมมีความเป็นอยู่ด้วยเป็นธรรมกินกับธรรมนอนกับธรรมไปไหนก็ไปกับธรรมมีความเป็นอยู่กับธรรมธรรมก็คือว่าเออมันเป็นธรรมที่ใจที่ไม่ทุจริตสามไม่อคติสี่ไม่อคติสี่ทุกขณะภาษามันเป็นของมันเองไปทำมันมันเป็นไม่ได้ แต่เขาเข้าใจที่มาสอบถามเมื่อคืนแต่ละคนเนี่ย เขาว่าทะลุไปจนถึงนิพพานแล้วคือใจว่าง ไอ้ว่างมันว่างจากอะไรอ่ะ มันว่างเขาไปสร้างมโนความรู้สึกว่าง แต่ในใจมีแต่อคติสี่มีแต่ทุจริตสามมีแต่ตัวเองทำไปกระทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง ทุจริตตลอดเวลาแต่ก็บอกว่าใจเขาว่างมันว่างคนละอย่าง ถูกไหม
ในการตัดสินคดีมันก็มีข้อมูลอยู่เต็มไปหมด มันไม่ได้ว่างจากข้อมูลเลยค่ะมันมีข้อมูลแต่เราไม่ยึดถือข้อมูลตรงนั้น
เออ
ดูตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น เราไม่ต้องไป
ถูกต้องนะ
ดัดแปลงข้อมูล ไม่ต้อง ไม่ต้องไปแก้ไขอะไร มันมีมายังไงก็ดูมันอย่างนั้น แล้วก็วินิจฉัยไปตามภาพ
ต่อไปเธอจะเลิกปรับแต่งแก้ไขอาการของจิต จะไม่มีอีกเลย เพราะว่าอาการของจิตทุกปัจจุบันขณะคือข้อมูล การตัดสินคดี มันไม่ได้เกี่ยวใจเป็นธรรมไม่ได้เกี่ยวกับมันตัดสิน ไปตามข้อมูลแต่ไม่ได้ว่าตัดสินทำให้ข้อมูลหายไปแล้วเหลือแต่ความว่างเปล่า แต่ตัดสินในขณะที่มีข้อมูลได้ใจเป็นธรรม แต่เขาเข้าใจผิดกันมาปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาทำข้อมูลให้มันหายไปเพื่อเหลือแต่ความว่างเปล่า มันเข้าใจผิดฟ้ากับดินเลย อย่างนี้ ต่อไปเธอเมื่อเธอรู้ว่าเป็นธรรมอะไรเป็นธรรมแล้วเนี่ยเธอจึงบอกกับคนอื่นว่าธรรมแท้มันเป็นอะไรได้มันเป็นยังไง ธรรมแท้มันทำไม่ได้ มันเป็นธรรมแท้ที่ใจ และรู้ได้ด้วยใจเท่านั้น แล้วก็ใครเราจะรู้เราได้นอกจากใจของเจ้าตัวเรารู้เองว่า ทุกปัจจุบันขณะ มีอคติสี่มีทุจริตสามไหมใจของเจ้าตัวเนี่ย จะรู้เองว่ามีเถยยจิตแอบแฝงไหม มีเถยยจิตเป็นโจรแอบแฝงไหมเจ้าตัวเองอ่ะจะบอกตัวเองได้ ดังนั้นเนี่ย ใจของตัวเองอ่ะจะรู้เองดังนั้นที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านอยู่กับรู้ก็คือรู้แจ้งแก่ใจของตัวเองอยู่กับรู้แจ้งแก่ใจของตัวเองว่าใจของตัวเองก็บอกตัวเองได้ว่า ไม่มีเถยยจิต ไม่มีเถยยจิตเป็นโจร ใครจะบอกเราได้แล้วว่า เราเนี่ยมีเถยยจิตแอบแฝงหรือเปล่ามีเถยยจิตเจอคือมีตัวเราก็มีส่วนได้เสียเปล่า เราเท่านั้นเนี่ยบอกได้ นั่นแหละจึงอยู่กับรู้อ่ะรู้แหละก็รู้ว่าใครบอกเราก็เราว่ารู้เองอ่ะว่าธรรมแท้เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย คือมันแท้ในตัวของมันคือมันเป็นอุเบกขาด้วยตัวมันไม่ใช่ว่าเราทำเป็นอุเบกขาตัดสินด้วยความเป็นอุเบกขาเที่ยงธรรม มันเที่ยงธรรมที่ใจเป็นอุเบกขาที่ใจไม่เราไม่ได้ทำใจให้เป็นอุเบกขา ไม่ใช่ตัดสินทำเอ้ยตอนนี้เดี๋ยวขอทำใจก่อนเว้ยจะตัดสินเอ้ยขอทำใจก่อนขอทำใจก่อนให้มันเป็นอุเบกขาก่อนเป็นไหม มันเป็นอุเบกขาที่ใจเป็นธรรม ไม่ใช่ว่าทำใจให้เป็นอุเบกขา พวกนี้ปฏิบัติ มันวาดฝันกันเนี่ยว่า นิพพานคือใจที่ว่างเปล่า เลยมันไปเกลี่ยทุกอย่างให้ว่างเปล่าในจิตพอจิตไม่ว่างเปล่าก็มโน มโนให้มันเป็นความว่างแล้วก็ยึดถือความว่างนั้นไว้แล้วก็ว่านิพพานแล้วนิพพานใครนิพพานมันเลยเดี๋ยวคนนั้นก็ว่างเดี๋ยวคนนี้ก็ว่าง แล้วก็บรรลุธรรมไปแล้ว ไอ้ธรรมที่มันเป็นธรรมแท้ที่ปรุงแต่งไม่ได้มันคือนิพพาน แต่นี่ไปปรุงแต่งให้เป็นหมดเลย แล้วก็มโนเอา ตอนนี้เธอคิดดูสิ ไปเรียนคอร์สเดียวแล้วก็ว่างเปล่ากลับมาเนี่ยแล้วก็ให้ certificate รับรองมาว่างเปล่านิพพานกันแล้วเนี่ยคือคนไหนว่างเปล่าร้องไห้คนไหนว่างเปล่าร้องไห้เลยทุกคนไม่ร้องไห้คนไหนไม่ร้องไห้อยู่ในคอร์สนั้นก็เดี๋ยวจะตกเทรนเลยร้องไห้กันทั้งชั้นแล้วกลับมาได้ certificate นิพพานหมดเลยมันเป็นไปได้ไหมอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่างนี้มันมันเป็นผู้ทรงธรรมเป็นธรรมแท้เป็นยุติธรรมไหม ไม่เป็นมันเป็นมันเป็นการปรุงแต่ง
แต่วันนี้นั้นร้องไห้ด้วยธรรมนะคะไม่ได้ร้องด้วยความว่าง
เออ เออเราเราก็รู้แล้วว่าเธอเข้าใจเข้าใจธรรมแท้แล้วแต่เราพูดเยอะนี่ก็เพื่อว่า ฝากถึงคนอื่นด้วย
มันก็เชื่อมั่นว่าข้อมูลที่ สิ่งที่หลวงตาสอนในวันนี้จะเป็นประโยชน์คนทั้งหลายค่ะ เพราะว่าทุกคนก็ไม่ได้วินิจฉัยจิตตัวเองว่าตอนนี้มันเป็นยังไงทำเพื่อตัวเองหรือเปล่า หลวงตาบอกว่าให้รู้เท่าทันการกระทำทางใจตั้งใจจงใจเจตนา แต่มันก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงพอหลวงตาบอกให้วินิจฉัยทุกขณะจิตเนี่ย เออมันก็ง่ายนะคะ
เราบอกอ่ะเธอมีจุดแข็งอยู่แล้วไง แค่ทันชี้นิดเดียวเราก็ฉันก็รู้เลยว่าเธอต้องเข้าใจ เพราะว่ามันมีจุดแข็งอยู่แล้วไง ทำเราอยู่ในคดีเป็นผู้รักษามาทั้งชีวิต เป็นประธานสอบสวนพระวินัยมาก็เป็นประธานเองก็ตั้งหลายคดี มีลูกน้องเคยเป็นอธิบดีเคยเป็นรองประธานก็ตัดสินมา มันเนี่ยแล้วก็ทำมาด้วยความทรงธรรมเป็นผู้ศึกษาที่ทรงธรรมเที่ยงธรรม เพราะนั้นน่ะคำว่าก็จะเข้าใจคำว่าเป็นผู้ศึกษาทรงธรรมตัดสินด้วยความเที่ยงธรรมยุติธรรมเนี่ยมันเป็นยังไง มันเข้าใจทันทีว่ามันตัดสินออกมาจากใจที่มันเที่ยงธรรมใจที่มันยุติธรรมใจที่มันเป็นธรรม ผู้ตัดสินจึงเป็นผู้ทรงธรรม ไม่กินสินบาทขาดสินบนไม่มีอคติสี่ ไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะชังไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะกลัว ไม่ลำเอียงเพราะกินสินบาทขาดสินบน เนี่ยไม่มีอคติสี่ ใจของตัวเองก็รู้เองใครจะไปบอกได้หรอว่าตัวเองอ่ะมีเถยจิตแอบแฝงหรือเปล่าในการตัดสินคดี มีเถยจิตที่เป็นทางทุจริตแอบแฝงหรือเปล่า มีอคติหรือเปล่าตัวเองก็รู้เองอ่ะเนี่ยที่บอกว่าอยู่กับรู้ก็คือรู้เนี่ยพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านรู้แก่ใจของท่านดีอยู่กับรู้รู้เนี้ยไม่ใช่ว่า แต่เข้าใจผิด คือจะทำให้มันรู้เราว่างๆไว้รู้ตัวเราว่างๆเลยพอเป็นรู้เราที่ว่างๆไม่ได้ก็โมโหคับแค้นอยู่นั่นเนี่ยทำให้เป็นรู้ตัวเราว่างๆไว้แล้วเข้าใจว่าที่ว่าอริยเจ้าทั้งหลายอยู่กับรู้เนี่ยคือรู้ที่รู้ตัวเราทำเป็นว่างๆไว้แข็งๆไว้เราหันซ้ายก็ต้องให้รู้ตัวเราไว้เราจะพูดเราจะมองก็ให้รู้ตัวเราไว้เพื่อให้เป็นรู้ตัวเรา มันใช่ความรู้แก่ใจว่ามันสิ้น มันไม่มีทุจริตไม่มีอคติสี่ไหมมันคนละเรื่องกันมันคนละเรื่องละราวเลยฟ้ากับดินเลยเข้าใจคนละเรื่องละราวผิดผิดไปเลยใช่ไหม
เป็นธรรมมันไม่ต้องประคองไม่ต้องรักษา
อืม แล้วเนี่ยประคองรู้ตัวเราไว้เพื่อจะให้เป็นรู้ตัวเราไว้ เพื่อให้เป็นรู้เราไว้จะทำหันซ้ายหันขวาก็จะพูดอะไรก็เพื่อให้เป็นรู้เราไว้ไง มันใช่ไหมเนี่ยมันใช่มันใช่ที่รู้แก่ใจว่าไม่มีอคติสี่ไม่มีทุจริตสามไหมมันใช่ไหม มันคนละเรื่องเลยพระเจ้าทั้งหลายท่านอยู่กันรู้ว่ามันสิ้นแล้ว สิ้นอคติสี่สิ้นทุจริตสามแล้วไม่มีผู้เสวยแล้วไม่มีใครต้องไปประคองรักษาทำให้มันเป็นใจของท่านเป็นธรรมแท้ไปแล้ว ท่านเข้าถึงใจที่เป็นธรรมแท้คือมันเป็นธรรมแท้ด้วยใจไม่ต้องพยายามไปทำใจให้เป็นธรรมแท้ไม่ใช่ว่าเพราะว่าเป็นผู้รักษาแล้วต้องพยายามทำใจให้มันเที่ยงธรรมพยายามทำใจเป็นเที่ยงธรรม ต้องพยายามไหมความเที่ยงธรรมมันออกมาจากใจเออท่านก็รู้แล้วว่าเออท่านมีใจที่เที่ยงธรรมแล้วต้องไปถามใครว่า ผมมีใจที่เที่ยงธรรมหรือยัง เนี่ยดิฉันมีใจที่เที่ยงธรรมยังฉันจะตัดสินคดีได้ไหมฉันมีใจที่เที่ยงธรรมยังต้องไปถามใครไหม ไม่ต้องไปถามใครแต่มีคนมาให้รับรองให้เรารับรองตลอดเลยว่า นิพพานหรือยัง การมีใจเที่ยงธรรมหรือยังนิพพานหรือยังมีใจเที่ยงธรรมหรือยัง มันรับรองได้ไหม อย่างนี้มันไม่ได้เที่ยงธรรมมันไม่ได้มีใจเป็นธรรมมันจะให้รับรองว่าเป็นธรรม เรื่องเงี้ย พุทธเจ้านั่นนะที่ที่เป็นคนชี้ ไม่ใช่ว่าใครไปรับรองใครซีซัวได้เมื่อไหร่ล่ะแล้วเจ้าตัวเองอ่ะท่านก็บอกพระองค์ก็บอกว่าตัวเองอ่ะรู้ตัวตัวเองปัจจัตตังใช้คำว่าปัจจัตตังอ่ะก็เจ้าตัวเองก็รู้ดีว่า แล้วก็ตัดสินมีอคติเปล่าล่ะ มีอคติสี่หรือเปล่าอ่ะมีทุจริตหรือเปล่าล่ะมีทุจริตสามเปล่าล่ะไม่มีอคติสี่ไม่มีทุจริตสามก็ตัดสินด้วยความเที่ยงธรรมแล้วจะมาถามใครว่า เดินไปถามอธิบดีเดินไปถามประธาน เนี่ย ช่วยดูใจให้หน่อย <laughs> ตอนนี้ใจเที่ยงธรรมพอที่จะตัดสินคดีได้ยังใจใจเป็นธรรมนิพพานหรือยัง ใจเป็นธรรมนิพพานหรือยังจะไปออกไปตัดสินคดีแล้วใจเป็นธรรมนิพพานยัง ต้องไปถามไหม เออก็ใจเป็นเป็นธรรมตัวเองก็รู้ดีว่า มีอคติสี่หรือเปล่าล่ะมีมีทุจริตสามหรือเปล่าวะเออไม่มีอคติสี่ไม่มีทุจริตสามนี่ก็ไปทำแล้วก็ไปตัดสินไปเลย เพราะว่าใจเป็นเที่ยงธรรมใจมันก็เป็นธรรมกันด้วยใจของมันแล้วมันจะไปปรุงแต่งทำให้มันเป็น ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะขึ้นบัลลังก์เดี๋ยวจะตัดสินแล้วขอขอเคลียร์ก่อนขอเขียนก่อนจะเขียนคำภาษาเดี๋ยวขอเคลียร์ใจก่อนให้มันว่างๆให้มันว่างๆให้มันว่างๆไอ้อย่างนี้มันจะไม่ใจเป็นธรรม มันมีมันมีแอบแฝงมีเถยยจิตแอบแฝงอยู่จึงต้องมาเคลียร์ใจทำใจโอ้ยไอ้ทำใจมันมันชื่อคนละเรื่องมันทออำธรรม
ทำ ทำใจ
มันไม่ใช่ใจเป็นธรรมอันนี้มันจะทำใจให้เป็นธรรมเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเคลียร์ใจตัวเองก่อนยังเคลียร์ใจไม่ได้ขอเคลียร์ใจตัวเองก่อนอย่างเนี้ย มันเป็นธรรมเมื่อไหร่อะตัดสินคดีได้เมื่อไหร่ เพราะว่ามันต้องไปเคลียร์ใจให้เป็นธรรมแต่ทุกวันนี้พวกเรามาปฏิบัติอะ ทออำทำใจนะไปเคลียร์ใจทำใจให้มันทำใจให้มันเป็น แล้วก็มาถึงก็มาให้ดูทำได้ยังเนี่ยเคลียร์ใจได้ยังเคลียร์ใจว่าเปล่าไปแล้วมาให้ดู โอ้ย พูดเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่องเนาะ เดี๋ยวจะกลายเป็นขี้บ่นนะ พอแล้วเออเข้าใจแล้วก็แล้วไป
กราบขอบพระคุณหลวงตา
สาธุ คือคนไหนที่ผลักดันไปได้ท่านก็ผลักดันไปเลย คือเราไปช่วยอย่างเงี้ยเราช่วยจนโอ้โหเหนื่อยมากเลยแต่ละคนอ่ะ เพราะแต่ละคนช่วยเขาไปจี้ว่ามันเป็นอย่างนี้นะเข้าใจผิดอย่างนี้มันมันไม่ถูกแล้วอย่างนี้เข้าใจผิดต้องแก้ความเข้าใจใหม่เลย ห้าสอสะสาง สะอาด สะดวก
สุขลักษณะ
สุขลักษณะสร้างนิสัย
สร้างนิสัยสันดาน
สันดานแก้สันดานในใจตน เนี่ย ไม่ใช่ห้าสอแล้วหกสออย่างเงี้ย เราก็ไปช่วยนะทุกคนนะทุกปัจจุบันขณะด้วยความเมตตา ทุ่มเทเต็มที่เลย ความรู้ความสามารถเราเนี่ยเราใช้เต็มแม็กเลยทุกคนนะ แต่เนี่ยเราหันหลังกลับนิดเดียวเรารู้เลย นี่ด้วยสันดานที่ ชอบสะสมไม่สะสาง ก็สะสมเอามานิสัยอย่างเดิมนิสัยนิสัยเหมือนเดิม คิดอย่างเดิมพูดอย่างเดิมทำอย่างเดิมมีอคติสี่เหมือนเดิมมีทุจริตสามเหมือนเดิม